อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจ
เราเล็งเห็นว่า เศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นเศรษฐกิจด้านการเกษตร นะคะ เกษตร แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเป็นเกษตรที่เข้มแข็งและยั่งยืน น่าจะต้องเป็นเกษตรจากเศรษฐกิจฐานราก เราจึงเล็งเห็นไปถึงวิสาหกิจชุมชน ซึ่งวิสาหกิจชุมชนจะเป็นกลุ่มใหญ่ของระบบเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ประกอบกับพรบวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ให้บุคคลที่มี
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง
รางวัลเกียรติแห่งวายุภักษ์คบจ.ดีเด่นระดับเขตประจำปีพุทธศักราช 2554 ประเภทโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนหนี้นอกระบบคบจ.พิษณุโลกโครงการคบจ.บูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจนประจำปีพุทธศักราช 2554
Redeemable ครับ มิติด้านความคุ้มค่าของโครงการ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกิน
ความยากจนประจำปี 2554 ค่ะ เรียนเชิญนะคะ
พิษณุโลกครับ
เดี๋ยวจะเริ่มลงใต้บ้างแล้วนะคะ
ครับ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ยินดีด้วยนะครับพิษณุโลกครับอบจ.พิษณุโลก
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจ
แต่จะสำเร็จจะไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้จากทีมงานคบจ.ที่เข้มแข็ง ขาดจะไม่ได้เลย ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่ได้ท้องถิ่นท้องที่ที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน และภาคีที่มีความตั้งใจที่จะช่วยประชาชนอย่างแท้จริง และสิ่งสำคัญที่สุด ตัวสมาชิกและวิสาหกิจทั้งหมดค่ะ ที่จะต้องมีความตั้งใจที่จะเจริญเติบโตของตัวเอง นั่นคือสิ่งสำคัญของความสำเร็จที่จะดำเนินการในอนาคตต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว